เรื่องอีหยัง
มาอ่านหนังสือ
โอ้ คืออ่านหนังสือแท้
เอ้า อ่านหนังสือเนาะ จั่งใด
ไปอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือนะ เห็นบ่
เรื่องอีหยัง
คำอธิบาย เห็นบ่ คำว่าอ่านหนังสือ
ใช่
อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ การหนังสือหาความรู้นี่ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ